โอเค เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นโหมด AFK นะครับ คือผมไม่สามารถขยับตัวได้เลย คือ WSD เป็นเพียงแค่การหันหน้านะ เป้าหมายหลักของเราก็คือการที่เราจะต้องไปตีบอสให้จบทุกตัว อย่างแรกผมขอต้องเอาดูดเลือดมาก่อนนะครับ ผมกดไปประมาณ 7-8 ตาแหละ ซึ่งแต่ละตาก็มันมีตาที่แบบผมโดนยับยับอุ้ยออร่ามา ต้องเอาออร่ามาก่อนนะครับในช่วงแรก โหมดนี้เป็นโหมด Challenge ของ megabonk นะครับ แล้วก็ช่วงเนี้ยที่ผมไม่ได้ลงคลิปของ megabonk นะครับ เพราะว่า เป็นผมขึ้นรูปให้ดูนะว่า meta megabonk ตอนนี้มันเป็น meta ที่ในความคิดของผมคือมันน่าเบื่อมากนะครับ อยากจะได้รอคอนเทนต์ใหม่ๆ รอเวนิเดฟเขาอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆมาแต่กลับมาเล่น แน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะอุ๊ยแล้วตัวระเบิดมาเอ้ยระยะการเก็บ ผมว่าน่าสนใจจัดเลยนะ หรือว่าเอาโล่มาก่อนดีวะ แต่ระยะการเก็บดีกว่า เพราะว่าเราอยู่เฉยๆอะเนี่ย ถ้าเกิด ผมว่าระยะการเก็บน่าจะดีไง เราได้ดูดเลเวลตัวรอบๆ ที่ผมคิดอาวุธไว้เนี่ย อีก2อันเนี่ยน่าจะเป็นเท้าไฟนะครับ เอาเท้าไฟมาอุ้ยหินมา แล้วโห แล้วโดนระเบิด เนี่ยเท้าไฟมาแล้ว เอาเท้าไฟ แล้วก็อีกอันนึงถ้าจะเป็น โอ้โห โดนระเบิดรัวๆเลยครับ แป๊บนึงนะ ผมคิดว่าอีกอันนึงเนี่ย เอาเป็นมีด ไอ้มีดไร้สายนะครับ ที่มัน เด้งกระเด้งได้อะมันเคลียร์มอนระยะไกลได้ดีมากๆเลยนะ แต่ตอนนี้มันเด้งผมเป็นนั่นเลยวอลเลย์บอลเลย ดอกกูซะ นั่นซ้ายขวาทีซ้ายทีขวาทีครับ ได้อยู่ครับ เท้าไฟครับ เอามาเคลียร์มอนข้างหลังนะ ไอตัวเนี้ยมันโคตรเป็นปัญหาเลยนะ เพราะว่าตาก่อนๆที่ผมเล่นเนี่ย ผมโดนไอตัวเนี้ยแหละ แบบกระทืบ ก็สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ตอนนี้จะใกล้ 1,000 ซับแล้วนะครับ กดติดตามแล้วก็มีดไร้สายมานะ กดติดตามกดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ แล้วก็เกมอื่นๆเนี่ย ที่ผมก็จะลงเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะ แต่ว่าอย่างเช่นที่เห็นว่า Call of Duty ผมคลิปล่าสุดไปเนี่ย ผมยอมรับตรงๆแล้วว่าผมตัดคลิปแบบว่าตัดคลิปชุ่ยมากครับ เพราะตัดคลิปใช้เวลาแค่10 นาทีเอง จริงๆ เพราะว่าผมเล่นแล้วผมก็คิดว่าเอ้ยแม่งน่าสนใจอยากจะลงอะไรประมาณนี้ แต่ว่าพอผมคิดแล้วว่า ควรจะตัดคลิปให้ดีๆ อุ้ยเปิดกล่องก่อนนะครับ อุ้ยอะไรอะ ตาเลือดเหรอ คิดว่าควรจะตัดคลิปให้ดีๆเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ผมจะตั้งใจมากขึ้นนะครับ เอาเป็นดูดเลือดนะครับ นั่นไงเดาะเป็นวอลเลย์บอลแล้วเดาะซ้ายขวาขวาทีโอ้โหอย่างสูง แล้วบอสมาด้วยทุกคน นั่น รอดหรือเปล่าวะ แล้วอัดเข้ามุมชิบหายแล้วแล้วเอ้ย เอ้ยโอ้โหแล้วมันเด้งผมหลบ skill บอส เอ้ายังไง ไม่หลบแล้วเอาแล้วบอสขี่หัวไปแล้วอ่ะเอาแล้วบอสไปไหนแล้วอ่ะ นั่นโดนเต็มๆเรายังมีกัน damage อยู่ครับเอา damage มานะ เอามาเคลียร์บอส แต่บอสมันไม่โดน damage ปะ เหมือนมันอยู่สูงเกินแต่มันขี่หัวผมไปอ่ะ แต่ไอตัวแมงกุจินี่มันน่ารำคาญมากเลยโอ้โหมันเดาะผมเป็นวอลเลย์บอลเลยดูดิ ระยะการเก็บ เอามาเก็บ EXP ก่อน ระยะการเก็บนี่น่าจะประมาณ 400-500% เนี่ยน่าจะพอแล้วเพราะว่า5เท่าจากปกติครับ มันเดาะผมไม่พักเลย นั่น แต่บอสโดน damage อยู่นะน่าจะโดนจากมีดผมนะ ฝูงกำลังมาโอ้โหแล้วโดนลุมช็อตนี้ครับโชคไหมอันสุดท้ายโชคดีไหม เผื่อได้ของดีนะ อันนี้ออร่านะครับเอามาเคลียร์มอนสูงกัน ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่า คือ damage และการเก็บครับไอแบบเนี้ยไอตาเนี้ยต้องพูดว่าตาเนี้ยยังดีนะที่ว่าผมสามารถเก็บไอสมบัติได้นะคือตาอื่นเนี่ย เอาอะไรดีผมขอเลือกก่อนนะเอาออร่าป่ะหรือดูเลือกออร่าก่อนคือตาอื่นเนี่ยสมบัติแม่งอยู่ข้างๆอ่ะแล้วผมเดินไม่ได้ใช่ปะแบบว่าแค่ก้าวเดียวอ่ะผมไม่ระยะการเก็บ damage ก่อนนะเคลียร์บอสก่อน แม่งอยู่แค่ก้าวเดียวผมเก็บไม่ได้เว้ย ผมได้แค่มองตาแป้วอยู่ว่าเอ้ยกล่องอยู่ข้างหน้า buff อยู่ข้างหลังอะไรเงี้ย โอ้แต่มันตานี้ก็มันเดาะผมเป็นลูกบอลเลย ได้อยู่ครับ damage ครับ วิดูดเลือดดูดเลือดน่าสนใจกว่านะเพราะเลือดหายไปครึ่งหลอดแล้ว โอ้โหนั่นไงคิดถูกอ่ะที่เราดูดเลือดมา โอ้โหของดีอันนี้คือทำให้เรายืนเฉยๆแล้ว damage เพิ่มขึ้นสูงสุด 100% นะ ซึ่งผมไม่ได้ขยับไปไหนอยู่แล้วไง มันขยับไม่ได้อยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นอันนี้ของดีจัดเลยครับ เพิ่ม damage แบบ 100% ฟรีๆ ดูดิ ผมว่ามีแววอ่ะตอนเนี้ย คลิปอาจจะสั้นหรือเปล่า อาจจะ10 นาทีจบอะไรอย่างนี้นะออร่า ดูดเลือดออร่าดีกว่าออร่าม่วงนะ หลอกกูอีกแล้วไปครับ แล้วมีโล่มา โล่นี่ไม่น่าได้ใช้ปะ แต่ถ้าเกิดได้โล่ตอนตีบอสนี่โอ้โหน่าจะดีจะจัดเลยนะครับเพราะว่า บอสแม่งเดินไถอะ แล้วผมมีของกันเพิ่งเวล1เองเอานักเดินไฟมานะครับ เอาเท้าไฟมาเพิ่ม ดูดิขึ้นไปอีกแล้ว แต่ทำเป็นเล่นนะตอนนี้มีทรงมากเลยนะ คือออร่าผมกับไอ้สมบัติอะไอ้สมบัติที่เป็นสมูทตี้อะครับโหดมากคืออยู่เฉยๆแล้วเพิ่ม damage อะ แบบ ดูดิ challenge นี้ก็ challenge เนี้ยถูกนำเสนอโดยยูทูบเบอร์ที่ชื่อว่าเด็กนะครับเป็นยูทูบเบอร์สายเกม Megabonk หรือพวก Vampire Survivor อะไรพวกนี้นะเขาเสนอคอนเทนต์นี้มานะให้อยู่เฉยๆแล้วชนะเกมเนี่ย โคตรยาก เอิบ ดูดเลือด แต่ตอนนี้น่าจะง่ายแล้วเพราะว่ามันไม่ผมมันไม่เห็นภาพแล้วที่ผมจะโดนผมอยากจะ ขอโหดกว่านี้ได้ไหม ดูดเลือดอีกครับไป เดี๋ยวบอสจะมานะอีกประมาณ14 นาทีนะครับ14 นาทีอะไร14 วินาทีนะ เฮ้ยแล้วมาเต็มเลย โอ้โห บอสมาแล้ว อ้าวไม่ใช่บอสนี่เป็นฝูงก่อน ผมจำผิดบอสน่าจะมาตอน2 นาทีนะ แต่ฝูงนี่ล้อมรอบเลยว่ะเอา damage มาเคลียร์ฝูงก่อนไหม น่าจะได้อยู่ครับ ตอนนี้มันตีเราไม่เข้านะคือต่อให้ตีเข้าก็มีดูดเลือดคือตอนนี้ perfect มากเลยเอาออร่าปะออร่ามาเคลียร์ฝูง หรือเอาเก็บก่อนเดี๋ยวว่าออร่าดีกว่าวะ โอเคสบายครับอย่างงี้ easy win มีดหลายสาย challenge เนี้ยรู้สึกว่าเราจะไม่ต้องไปตีบอสบอสต้นไม้นะ น่าจะเป็นตีบอสตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือตัวที่1 นาทีปะถ้าผมจำไม่ผิด เนี่ยเดี๋ยวตีตัวนี้ก่อน เอาอะไรมาดีบอสมีอะไรใส่อุ้ยโอ้ลูกสวยจัดเหมือนผมเห็นว่าเกาะเข้าวะทั้งเกาะทั้งหยุดเวลาดูดิ โหนี่บอสเหรอ เฮ้ยทำไมมันนิ่มจัง <laughs> หยอกครับ มา แล้วเคลียร์ชิวๆอะไรตรงนี้ น่าจะจบแล้วแหละทุกคนไม่น่ามีอะไรเป็นอุปสรรคแล้ว challenge นี้ มันเลยจัดให้ เด้งเป็นลูกปิงปอง เดี๋ยวต้องดูตอน1 นาทีครับว่าจะมีอะไรเพิ่มไหม ระยะการเก็บจำนวน projectile เอาจำนวน projectile มาเพิ่มเอามากันเผื่อมีอะไรโอ้ย2 1 0ปั๊บมีบอสไหมเอ้าไม่มี เอาอย่างนี้ก็ยืนระยะครับยืนให้ได้จนถึงไอ้0 นาทีนะ น่าจะจบ challenge 40 วิ โอ้ในระหว่างนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วน่าจะถือว่า ไม่น่ามีอะไรมาเซอร์ไพรส์ผมมั้ง นั่น เอาระยะการเก็บครับ17 วิครับ9 8 7 6 5 4 3 2 1เรียบร้อยครับจบ challenge ผมขอเร่งความเร็วแล้วกันนะตรงนี้